มยโสธรใครเคยได้ยินบ้างครับแหยมยโสธรน่ะ รู้จักไหมครับ ถ้าไม่รู้จักก็ โอ้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะคุยกันไปนะครับคือใครรู้จักไหมครับหนังเรื่องแหยมยโสธร บ้านนอกบ้านนอกแต่ว่า make money นะครับสุดๆเลยครับบ้านนอกบรรยากาศแบบนี้นะครับคือถนนคนเดินนะครับแต่ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งจริงใจมาจากใจทั้งนั้นนะครับไม่มีปรุงแต่งออร์แกนิกครับหัวใจออร์แกนิกนะครับไม่มีการปรุงแต่งทั้งหลาย ก็คือว่าเราจะเสนอเพลงต่อไปนะครับเพลงกลับมาทำไมครับจากหนังเรื่องแหยมยโสธร เอาละครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับร้านไทยๆพี่น้องนางนะครับ พี่น้องหนูนางนะครับขอบคุณมากครับเป็นสปอนเซอร์ให้เราเสียบปลั๊กไฟเราจะได้เล่นต่อนะครับไม่งั้นเมื่อกี้เราไม่นั่นครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณสุจิตาปาลีวงศ์นะครับ นายกสมาคมศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งนิวยอร์กก็นำอาหารมา take care นักดนตรีทุกท่านนะครับแล้วก็เบียร์ช้างอย่าลืมนะครับไทยทำไทยใช้